สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับ อี พี นี้ก็มีเพื่อนนะครับที่เมนมานะครับ มีข้อสงสัยนะครับ ก็เลยจะมาไขข้อสงสัยให้เพื่อนท่านหนึ่งนะครับ เขาเมนมาบอกว่าเขาโดนดองคดีนะครับนะ สิ่งที่เขาเมนมานะครับ ผมตีความหมายว่าประมาณว่านะครับ เขา จำคุกอยู่นะครับ แล้วก็ไปก่อคดีในเรือนจำนะครับนะ แต่คดีไม่คืบนะครับนะ ไม่คืบนะครับ ไม่ถูกดำเนินคดีโดนดองคดีพอออกมาจากเรือนจำนะครับนะกลับมีการรื้อฟื้นคดีออก เพื่อดำเนินการนะครับ จับกุมหรือว่านำตัวเขาไปดำเนินคดีนะครับนะมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนท่านนี้นะครับ รวมถึงเพื่อนๆนะครับ ได้เข้าใจกันนะครับ เกี่ยวกับขบวนการทางกฎหมายของไทยนะครับนะวันนี้เราจะมา พูดกันด้วยเรื่องของการดองคดีนะครับนะ นะครับ การดองคดีนะครับ หรือว่าการเก็บคดีไว้นะครับ ยังไม่ดำเนินการเนี่ยมันเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังสาเหตุเรามาฟังวิธีการนะครับ หรือว่าขบวนการดำเนินการนะครับ เกี่ยวกับคดีต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นภายในประเทศเรานะครับนะ นะหลักการของการดำเนินการนะครับ ก็คือการมีผู้เสียหายนะครับนะนะไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับ ผู้เสียหายนั้นอาจจะเป็นตัวของผู้เสียหายโดยตรงนะครับ หรืออย่างคดีข่มขืนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับนะ นะตัวผู้เสียหายเนี่ยนะครับนะก็คือรัฐนะครับ ภาครัฐนะครับ คดีแบบนี้ยอมความไม่ได้นะครับ ต่อให้ผู้เสียหายจริงๆเนี่ยนะครับ ไม่เอาความผิดนะครับนะแต่นะครับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็สามารถนะครับแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับนะ นะในลักษณะของคดีแบบนี้นะครับ เมื่อมีผู้เสียหายเกิดขึ้นปุ๊บนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับนะ สอบปากคำนะครับนะเสร็จแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะนะครับส่งสำนวนไปที่อัยการนะครับนะ นะ ส่งสำนวนไปที่อัยการนะครับอัยการก็จะตรวจดูสำนวนนะครับนะหากมีน้ำหนักมากพอนะครับ ที่จะฟ้องร้องได้นะครับอัยการก็จะประทับรับฟ้องนะครับนะเมื่อมีการประทับรับฟ้องนะครับ ก็จะมีนะครับเลขคดีนะครับ มีหมายจับนะครับออกมาจากศาลนะครับ เพื่อให้จับกุมนะครับตัวของผู้กระทำผิดเนี่ยนะครับนะไปส่งศาลนะครับ ไปส่งศาลนะเมื่อตัวผู้กระทำผิดถูกจับกุมไปส่งศาลปุ๊บศาลก็จะพิจารณานะครับ ผู้พิพากษาเนี่ยก็จะเป็นคนพิจารณานะครับ ตามพยานหลักฐานนะครับว่าความผิดนี้นะครับนะ จริงหรือไม่นะครับนะ ถ้าหากความผิดนี้เกิดขึ้นจริงศาลก็จะตัดสินนะครับจำคุกหรือว่าปรับก็แล้วแต่นะครับ คดีที่เกิดขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าถ้าหากพยานหลักฐานนะครับ ไม่มีน้ำหนักมากพอนะครับนะหรือว่าพบพิรุธในขั้นตอนของการเบิกคำให้การ หรือว่าพบพิรุธในขั้นตอนของการเก็บพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยนะครับศาลก็จะยกนะครับนะประโยชน์ให้กับจำเลยนะครับจำเลยก็อาจจะ ถูกยกฟ้องนะครับนะหรือว่าหลุดคดีนั่นเองนะครับวิธีการมันจะเป็นแบบนี้หมดนะครับนะหมดทุกที่นะครับไม่ว่าคดีจะเกิดขึ้นที่ใดก็แล้วแต่นะครับนะในกรณีที่เพื่อนเมนมานะครับบอกว่าเกิดคดีขึ้นในเรือนจำทำไมไม่ถูกดำเนินคดีนะครับทั้งทั้งที่ตัวเองอยู่ในเรือนจำนะครับทำไมไม่อายัดตัวทำไมไม่เบิกตัวไปขึ้นศาลนะครับคดีมันจะได้จบทีเดียวนะครับทำไมต้องดองคดีไว้นะครับ นะในกรณีเดียวกันครับหากคดีเกิดขึ้นในเรือนจำนะครับนะ นะเจ้าหน้าที่บุกจู่โจมไปเจอยาเสพติดไปเจอสิ่งต้องห้ามก็แล้วแต่นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับนะก็จะแจ้งความร้องทุกข์นะครับนะไปยัง นะตำรวจนะครับนะนะเจ้าของพื้นที่นะครับนะที่ครอบคลุมอยู่ในเรือนจำนั้นนะครับนะ นะสมมุติว่าเราเกิดคดีอยู่จังหวัดสมุทรปราการอย่างนี้นะครับนะเขาก็จะไปแจ้งความที่ นะครับ สถานีตำรวจนะครับ นะที่อยู่ในพื้นที่ที่ดูแลรักษาเรือนจำนั้นนะครับนะเมื่อแจ้งความปุ๊บนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับนะมีหลักฐานอะไรนะครับนะ นะเจ้าหน้าที่เรือนจำอาจจะนำยาเสพติดที่จับกุมได้นะครับนะที่ตรวจค้นได้ไปเป็นพยานเอ้ยไปเป็น หลักฐานนะครับนะนะ นะแล้วก็อาจจะมีการนะครับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาสอบปากคำนะครับนะ นะ นักโทษในเรือนจำนะครับว่าคนนี้มีพฤติกรรมขายยาเสพยาจริงไหมนะครับเจอยาบริเวณไหนนั่นนี่นู่นนะครับแล้วก็เอาไปเป็นองค์ประกอบนะครับในสำนวน ทีนี้นะครับถามว่าเจ้าหน้าที่จะส่งฟ้องเลยหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ นะครับที่ทำการสืบสวนสอบสวนนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เจ้าหน้าที่เรือนจำแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เรือนจำมีหน้าที่แค่ตรวจค้น นะครับนะอำนาจในการส่งสำนวนนะครับให้กับอัยการเนี่ยอยู่ที่ตำรวจตำรวจอาจจะไม่ส่งสำนวนนะครับดองคดีไว้นะครับนะรอพยานหลักฐานรอการพิสูจน์ทราบนะครับว่าวัตถุพยาน นะครับที่นำมาเนี่ยมันเป็นยาเสพติดจริงไหมนะครับนะ อาจจะใช้เวลาเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนนะครับจนเราพ้นโทษออกมาก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่แล้วแต่ขบวนการนะครับนะเราโดนจับคดีลักทรัพย์นะ ติดคุกสองปีนะครับนะปรากฏว่าอยู่ดีๆเราไปเสพยาหรือว่าเราไปขายยาอยู่ในเรือนจำอันนี้สมมุตินะครับนะ นะเจ้าหน้าที่บุกจู่โจมนะครับตรวจค้นนะครับไปเจอยาอยู่ที่เรานะครับนะนะมีการซัดทอดมาหาเรานะครับเราก็โดนจับคดีมียาเสพติดไว้ในครอบครองนะครับนะนำสิ่งผิดกฎหมายเข้าในเรือนจำนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับนะครับแต่ถามว่านะครับเจ้าหน้าที่ที่ นะครับรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยเขาจะส่งฟ้องเราเลยหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับขั้นตอนนะครับขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะครับบางทีพยานหลักฐานไม่มากพอ นะเขาต้องการสืบสวนสอบสวนเพิ่มนะครับเขาต้องรอประจักษ์พยานอื่นนะครับรอวัตถุพยานอื่นมาประกอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ยังอาจจะยังไม่ส่งฟ้องเรานะครับนะเราก็จะโดนดองคดีไว้นะครับนะทีนี้เราติดคุกนะคดีลักทรัพย์พอพ้นโทษออกมาปรากฏว่าตำรวจยังไม่ส่งฟ้องเราเลยนะครับเราพ้นโทษออกมาอยู่ข้างนอกได้ สี่ห้า เดือนตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานจนครบเสร็จส่งฟ้องเรานะครับศาลประทับรับฟ้องออกหมายจับนะครับนะตำรวจเอาหมายจับมาจับเราทีหลังอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะครับนะหรือบางทีนะครับนะหรือบางทีตำรวจส่งฟ้องไปแล้วนะครับตำรวจส่งฟ้องไปแล้วปุ๊บนะครับ อัยการ นะครับประทับรับฟ้องเสร็จปุ๊บมีหมายจับนะครับนะมาให้ตำรวจนะครับตำรวจเนี่ย สามารถนำหมายจับเนี่ยไปอายัดตัวเรา ที่เรือนจำก็ได้หรือเขาไม่อายัดตัวเราก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนะเขาอาจจะรอเราออกมาจากเรือนจำนะครับนะมาใช้ชีวิตข้างนอก สามสี่ ปีนะครับปรากฏว่าไปรื้อดูอ้าวไอ้คนนี้มีหมายจับเอาหมายจับมาจับเราที่บ้านก็ได้นะครับเป็นเรื่องปกติมากนะครับนะเพราะว่าระบบการทำงานของขบวนการยุติธรรมของไทยเนี่ยมันเป็นระบบเอกสารนะครับต้องใช้เอกสารในการอ้างอิงนะครับนะ ดังนั้นนะครับตำรวจบางทีเนี่ยนะครับนะส่งฟ้องไปปุ๊บนะครับนะอัยการประทับรับฟ้องปุ๊บได้หมายจับมาปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยนะครับนะหรือว่าผู้ต้องหาเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำนะครับนะ ตำรวจที่ทำคดีอยู่ย้ายนะครับย้ายโรงพักนะครับย้ายตำแหน่งนะครับนะปรากฏว่าหมายจับที่ตัวเองถือไว้เนี่ยก็ต้องเก็บไว้ในลิ้นชักนะครับนะรอจนกว่าเจ้าหน้าที่คนใหม่เนี่ยนะครับจะมาเปิดคดีมาลื้อคดีดูนะครับนะพอลื้อคดีดูปุ๊บอ้าวไอ้คนนี้นะครับ มันมีคดีนะครับมียาเสพติดไว้ในครอบครองมีหมายจับ ตอนนี้มันพ้นโทษออกมาแล้วนะครับตอนอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันก่อคดีไว้นะครับแต่อายัดตัวไม่ทันนะครับพ้นโทษออกมาก่อนนะครับนะ คุณมาใช้ชีวิตข้างนอก สองสาม ปีปรากฏว่า หมายจับคดียาเสพติดในเรือนจำตามมาทีหลังมาจับคุณข้างนอกอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติมากนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าการรื้อคดีเนี่ยนะครับในโรงพักเนี่ยมันไม่ได้นั่งรื้อกันทุกวันนะครับนะนะมันก็จะมีวาระของมันนะครับนะอย่างเช่นเนี่ยใกล้จะปีใหม่ใกล้จะสิ้นปีอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีการตรวจค้นเอกสารนะครับหรือค้นเอกสารดูว่านะครับในโรงพักเนี่ยนะครับของเราเนี่ยนะครับมีคดีตกค้างอยู่กี่คดีนะครับคดีไหนที่จับกุมคนร้ายได้บ้างแล้วคดีไหนที่ตกค้างคดีไหนต้องส่งหน่วยงานอื่นนะต้องขอความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นคดีไหนต้องขอหลักฐานเพิ่มอะไร สิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะทำกันเป็นช่วงๆนะครับไม่ใช่ว่าทุกวันต้องมานั่งรื้อว่าคดีเก่าไปถึงไหนแล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันก็มีคดีใหม่มาเรื่อยๆนะครับดังนั้นนะครับการดองถูกดองคดีเนี่ยครับหรือว่าเฮ้ยทำไมไม่ดำเนินคดีเราต่อเนื่องเลยนะครับตอนที่เราติดคุกอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันจะได้จบทีเดียวเลยนะมันเป็นเรื่องปกติมากนะครับเพราะว่าขั้นตอนการบังคับใช้อำนาจเนี่ย นะครับนะมันขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับครับมันขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าเขาจะนำหมายศาลเนี่ยไปอายัดตัวเราเมื่อไหร่นะครับถ้าเราติดคุกอยู่นะครับนะเราไปก่อคดีเพิ่มนะตำรวจนำหมายศาลไปอายัดตัวเรานะครับไปเบิกตัวเรามาฟังคำตัดสินในคดีที่เราก่อในคุกเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เกิดขึ้นได้นะครับนะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับตำรวจไม่นำหมายศาลนะครับไปอายัดตัวเรานะครับรอจนเราออกมาจากคุกมาใช้ชีวิตปกติแล้วนะครับนะ คดีที่เราก่อในเรือนจำนะครับก็ติดค้างไว้นะครับก็ถูกดองไว้ผ่านไป สองถึงสาม ปี นะครับถึงได้มีหมายศาลนะครับนะมาหาเรานะครับมาจับกุมเรา อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าขั้นตอนของการทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของเอกสารนะครับนะขึ้นอยู่ว่าเขาจะไปเปิดเจอคดีเราตอนไหนนะครับถ้าพูดกันแบบภาษาบ้านๆนะครับนะ เปิดเจอคดีเราตอนไหนไปรื้อค้นตอนไหนนะครับนะเจอปุ๊บอ้าวไอคนนี้กลับมาอยู่บ้านออกมาจากเรือนจำยังไม่ถูกดำเนินคดีในคดียาเสพติดนะครับในคดีมีของผิดกฎหมายในเรือนจำเขาก็มาตามจับกลุ่มเราทีหลังเพราะมีหมายศาลมีหมายจับอยู่แล้วนะครับนะนี่ก็คือหลักการทั่วไปนะครับสำหรับการโดนดองคดีนี่เป็นเรื่องปกติมากนะครับนะในกรณีที่เรามีคดีมากกว่าหนึ่งหรือสอง สามคดีนะครับนะบางคนเนี่ยนะครับนะ ออกมาจนลืมแล้วนะครับว่าตัวเองเคยก่อคดีไว้ในเรือนจำปรากฏว่านั่งอยู่ดีๆในบ้านนะครับตำรวจมาบอกว่าคุณเคยมียาเสพติดในเรือนจำคุณเคยทำร้ายผู้ต้องหาในเรือนจำนะครับมีข้อหาทำร้ายร่างกายมีข้อหาพยายามฆ่ามีข้อหามียาเสพติดในเรือนจำเยอะแยะนะครับนะเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจวิธีการทำนะครับเพราะว่าคนบังคับใช้อำนาจเนี่ยมันมีการเปลี่ยนตำแหน่งมันมีการโยกย้ายตลอดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะบางทีกำลังทำทำคดีอยู่ปรากฏว่าสิ้นปีมาปุ๊บนะครับถึงวาระโยกย้ายไปปุ๊บคดีก็ตกค้างนะครับนะก็อยู่ในลิ้นชักแบบนั้นนะครับนะพอมีเจ้าหน้าที่คนอื่นมารับหน้าที่ต่อนะครับนะวันดีคืนดีไปเปิดเจอคดีอ้าวเฮ้ยคดีนี้ยังไม่ส่งศาลคดีนี้ยัง ไม่ได้รวบรวม นะครับพยานหลักฐานนะครับนะก็ไปรวบรวมพยานหลักฐานมานะครับส่งสำนวน ไปให้อัยการอัยการประทับรับฟ้องนะครับมีหมายจับออกมามีหมายศาลออกมานะครับเขาก็ดำเนินการนะวิธีการมันก็แค่นั้นนะครับนะเป็นเรื่องปกตินะครับนะการถูกดองคดีไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับนะ นะนี่ก็คือสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะเพื่อนๆอยากรู้อะไรนะครับก็ จะหาข้อมูลมาให้นะครับนะอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณมากครับผม